ใครลืมนึกว่าอยากเร
ใครเดินว่าเธออยากเล่น
หัวใจนั้นเองอยากได้ เอ้ยรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครรอ จากสาวที่รอ
เราจะ
เห็นใจเราจะให้เราทุกใจ โปรดให้ลืมนมมือสักคนเอาไว้เพื่อจะมนไม่ยามทุกใจ จงไม่ลืมนึกว่าเธอเอาไว้
จงไม่รู้ว่าเธอเอาไว้
นึกว่าเห็นใจคนที่เรา คง นอน ถ้าเธอมาวาสนาน้องที่เมียแล้วก็มาที่ไม่ต้องรอ อยากจะต้องเรียนกับว่า
อยากจะต้องเรียนกับว่า
หาคู่ไม่ได้รับรองแต่ตัวเองถ้าคือใจเอารถรถนั่งรถดาวคนความวังเวงใครรู้ว่าอยากเร่
ใครรู้ว่าเธออยากเล่น
หัวใจนั้นเองอยากได้คู่มารอ พี่เอ๋ยยังรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครรอ ข้าออกจากสาวที่โค
เรา จะ
เห็นใจแล้วเราก็จะให้เราทุกใจ โปรดให้นมมือสักคนเอาเพื่อกระมวลพยายามทุกใจ จงไม่ลืมว่าเอาไว้
จะไม่รู้ว่าเธอเอาไว้
นึกว่าเห็นใจคนที่เรา คู่ นอน
หมดรอบครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆทีมงานด้วยมีข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับรถแห่ของอู๊ดโฆษณานะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถนะครับไปที่รถด่วนด้วยนะครับเพราะว่ารถล็อกคอไว้หายใจไม่ออกนะครับ โอ้ ไปปลดล็อกคอด้วยครับรถหายใจไม่ออกนะครับแล้วก็ เมื่อกี้นะครับพี่อ๋อบอกว่าเจ้าของวงรุ่งอรุณนะครับบอกว่าใครขโมยกะละแมไป2ห่อนะครับเอามาคืนด้วย
เผลอวางไว้ที่ไหน
หรือวางไว้ไปอยู่ที่มือนักเต้นชิมแล้ว <laughs> นะครับขอบคุณด้วยขอบคุณทุกๆทีมงานเลยนะครับจ๋าใครอะไรยังไงตรงไหน ฮะ อ๋อให้น้องๆทีม เพลินพิษหรือเปล่านั่งกินผัดหมี่อะ ทุย